ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา ผมที่ตื่นเช้ามาตั้งใจเรียนวิชาโค้ดแต่ลืมไปว่าอาจารย์บอกว่าไม่มีเรียนในสัปดาห์นี้ ผมก็เลยนึกได้ว่าตัวเองจะลองทำ Live 2D มาเป็น Virtual VTuber เล่นๆ แล้วก็ติดมือมากท้ายก็ได้มาหนึ่งตัวคือไอ้กล้วยที่คุณเห็นในตอนต้นคลิป แต่วันเนี้ยวันเสาร์คันมือบวกกับเห็น ท่านเทพเนื้อทองเมื่อวาน น่าจะทำได้ปะ แล้วมันก็เป็นคลิปนี้ ขั้นตอนที่ 1 วาดวัตถุดิบที่ใช้ในการทำอนิเมะทั้งส่วนตัว ส่วนแขน ส่วนขา หาง หรืออะไรทุกอย่างที่คุณมีในโมเดลของคุณ แต่ครั้งนี้เราก็มาจากร่างจริง เราก็เลย ไม่ต้องวาดเอง ไม่ต้องคิดเอง ก็วาดเองอยู่ ก็นะ ขั้นตอนที่ 2นำทุกอย่างที่คุณวาดเมื่อกี้ไปใส่ใน Photoshop แล้วก็ใช้เครื่องมืออะไรสักอย่างกูก็ไม่รู้เหมือนกันที่ในวิดีโอ Official ของ Live 2D มันแนะนำมาให้ใช้ แนะนำไหมไม่รู้ แล้วก็ ทำเสร็จปุ๊บเซฟเป็นไฟล์ PDF PSD จำผิด แล้วก็ไปยัดลงใน Live 2D เลย แต่ในคลิปเกิดปัญหาบางอย่างที่ เรียกว่า เพราะว่าชื่องานนี้กับงานเขาที่แล้วมันอันเดียวกันก็เลยทำให้ยัดลงไม่ได้ทีต้องติดตั้งใหม่ไปหนึ่งรอบแล้วก็ไม่ได้ผลใช้เพิ่งรู้ตัวเปลี่ยนชื่อก็แก้ได้แล้วจะเริ่มทำอะไรสักอย่างก็ต้องเริ่มจากจุดที่ง่ายที่สุดก่อนหรือเปล่าก็ อาจจะเรียกอย่างได้ก็เลยเริ่มจากการทำให้ ไอ้ก้อนนี้กระพริบตาได้ก่อนก็ กระพริบตาแต่เนื่องจากไอ้โมเดลนี้มันไม่มีเปลือกตาไม่มีคิ้ว มีคิ้วอยู่ไม่มีเปลือกตา แล้วก็ไม่มีตาในก็เลยไม่มีปัญหาอะไรมากก็นะแล้วตัวต้นฉบับก็แค่นั้นด้วยก็ ง่ายๆขั้นตอนต่อไปการทำให้หันหน้าได้ก็ขั้นตอนนี้จะเยอะใช้เวลาเยอะขึ้นหน่อยก็คือ จะเปลี่ยนตำแหน่งของ ทั้งหน้าทั้งตาทั้งคิ้วทั้งปากทั้งหน้าเพื่อให้ดูเหมือนกำลังหันหน้าอยู่ โดยไม่ให้ขยับไประยะทางที่เท่ากันเพราะมันจะดูแบนไปเป็นอย่างนั้น ก็สมมติว่าแบบ ตาหันไป 45 หน่วยคิ้วหันไป 30 หน่วยอะไรประมาณนี้ ช่างแม่งเหี้ย ส่วนเรื่องปากก็ เนื่องจากไปดูในต้นฉบับ ที่ท่านไลฟ์เมื่อวาน ก็อะไรอะ ปากด้านล่างมันยังเหมือนเดิมตลอดก็เลยไม่ทำอะไรเยอะแยะแต่ว่าปากด้านบนก็ใช้ตัว อะไรสักอย่างอ่านชื่อไม่ออกเพื่อ ทำให้ดัดปากง่ายขึ้น ก็ทำให้ปิดปากเปิดปากได้เรียบร้อย ส่วนเรื่องเขาด้านหลังเนี่ยก็อาจจะเหมือนขั้นตอนตอนหันหน้าก็ได้ก็คือแต่ว่ามันไม่ได้อยู่หน้าไงคืออยู่ตรงส่วนหัวก็เลยต้องอาจจะต้องขยับเยอะกว่าเพื่อ อะไรล่ะให้มันดู เคลื่อนที่เยอะมั้งอธิบายไม่ถูกว่าจะ ก็คือขยับให้มันเยอะกว่าหน้าตาแต่ ที่ในคลิปทำนี่คือไม่ได้ขยับตัวโคนคือขยับแต่ตัวปลายเขาเพราะว่าตัว body ของก้อนเนี่ยมันไม่ได้ เคลื่อนที่ไง ส่วนเรื่องแขนกับหางนี่อันนี้ง่ายหน่อยเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะในคลิปต้นฉบับของท่านเทพเนื้อทองนี้แกไม่ได้ขยับมากไงแล้วก็ใช้วิธีผมก็ใช้วิธีเดียวกันกับการหายใจคือ ขยับตลอดเวลาขึ้นลงขึ้นลง ส่วนหางก็ อ่ะนะเหมือนกันนะ พอทำเสร็จ เรียบร้อยก็ไปลองเล่นจริงดูผลลัพธ์ที่ได้คือ ก็มีหลายๆอย่างที่มันพลาดนะ ทั้งตากับพริบแปลกๆปากที่พูดไม่ตรงกับปากจริง ไม่ยังไงอะแบบตอนเปิดปากพูดโมเดลปิดตอนปิดปากโมเดลเสือกเปิดปากทิ้งไว้อย่างเงี้ยก็ไปปรับแก้ไว้ใน แล้วสุดท้ายก็ ออกมาเป็นอย่างที่เห็นในตอนนี้ และนี่คือผลงานก๊อปที่ใช้เวลาทั้งหมด2ชั่วโมง เข้าสู่ช่วงกูจะบ่นท้ายคลิปแล้ว สาเหตุที่ไม่ลงคลิปมา1เดือนคือกูขี้เกียจจะเอาอะไรกับคนที่ทางชีวิตมีแต่งานอดิเรกหรอปะจะช่างแม่ง เอาเป็นว่าก็จะทำไปเรื่อยๆแล้วปรากฏว่าช่องเฮียเนี่ยช่องไอ้โมก CSMC เนี่ยแม่งไม่ใช่ช่อง Minecraft แล้ว หรือมันไม่ได้เป็นแต่แรกหรอวะเอาเป็นว่ามันคือช่องเบตเตอร์เลตช่องที่ลงสิ่งที่โมกทำอยู่ในตอนนั้นละกัน ประมาณนั้นแหละ ชีวิตก็มีแค่นั้นแหละไปละ